เอาละตัด part แล้ว มา เราไปต่อกัน มีโหลดด้วย รูท ว่าไงหนู อเล็กซิสบอกฉันว่าให้เอา ไขควงเนี่ย part ที่แล้วกูแปลประแจเหรอ part ที่แล้วกูแปลประแจเหรอฉันไม่ผิดมันได้ในหัวฉันจะแปลว่าประแจนะ ไขควงสิ อเล็กซิสบอกว่าให้ฉันเอาไขควงมาคืนน่ะ อยู่นี่เอง ฉันคิดว่าฉันจะทำมันหายแล้วนะเนี่ย ขอบใจนะหนู รูท คุณ มีความสุขไหม จะเป็นคำถามที่แปลกนะ แน่นอนจะมีความสุขสิ ทำไมล่ะ แล้วถ้าหากว่า คุณติดอยู่ในลูปที่ วนๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันหนึ่งก็วนไปแบบเดิมๆ วันแล้ววันเล่าล่ะคะ คุณจะยังมีความสุขอยู่ไหม ฉันน่ะชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่ไม่มีความโศกเศร้า ถึงแม้ว่าฉันจะต้องใช้ชีวิตวันแล้ววันเล่า ฉันก็จะมีความสุข ยกเว้นแต่ว่าฉันจะโทษ หรือรู้สึกผิดในสิ่งที่ฉันทำ ทุกอย่างโอเคไหมหนู เธอทำตัวแปลกนะเนี่ยวันนี้ ฉันรู้สึกว่าฉันควรจะเข้าไปข้างในแล้ว ไว้เจอกันนะ เอ้หนู ฮัลโหล โอเค เข้าบ้าน แพม สวัสดี สวัสดีตอนเย็นจ้ะ สวัสดีตอนเย็นเย็นเย็นนะคะ ครับแพม มีอะไรเหรอจ๊ะ มีอะไรอยู่บนใบหน้าฉันเหรอ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ฉันหมายถึง แพมกำลังบ้าไปแล้ว ฉันต้องสู้ ตายซะ การโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุด เล่นมาไกลอยู่นะเนี่ย <laughs> เล่นมาไกลอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเล่นอีกสักพักค่อยเลิกเล่นแล้วกัน เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วหรอ <laughs> เห็นเขาบอกว่าอะไรนะ เห็นสักเดี๋ยวนะ นี่เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่ง นี่เนี่ย Streaming Guide ก็คือถ้าจะทำฉากจบที่ 19 กับฉากจบที่ 20 เนี่ย ต้อง live stream เท่านั้น โอเค ก็คือต้อง live stream เพราะฉะนั้น ถ้ามันรู้สึกว่าตอนนี้เราใกล้จะจบแล้ว เราฉากจบ 15 แล้ว ก็เลยเสี่ยง แถมแม่งน่ากลัวมากอะเอาจริง ตายซะ เดินติดคือ ขอบคุณ <laughs> เดินติดคือ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณ ฉันเดินติดคือ ฉันเดินติดคือ ฉันเดินติดคือล่ะ เธอฉันเดินติดคือล่ะเซอร์ไพรส์ไหม ทำไมน้องแพมต้องดุแดวดุดันขนาดนี้คะ ไอ้ควายเดินติดวิ่งติดที่อะไรเนี่ย โอ้ย เกมมันก็แหลกแหลกอ่ะเดี๋ยว <laughs> วายกูเชดสัตว์วายกูเชดอีแพม ไม่ทำแบบนี้อีแพม อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าโดนฆ่า3รอบเหมือนอีหุ่นหานะ ตายซะ มันกระตุกกระตุกอะแล้วพอมันกระตุกกระตุกมัน มีอะไรอยู่บนหน้าฉันเหรอจ๊ะ ตายซะ เอ้า มึงตีกูทะลุกับมึงตีกูทะลุเก้าอี้เหรอคะ ฮะ ฉันขอผู้รู้หน่อยมันเกิดอะไรขึ้นฮะ ฉันขอผู้รู้หน่อยมันเกิดอะไรขึ้นมึงตีทะลุเก้าอี้กูเหรอ ฮะ ฮะ มีฉากวิ่งไล่กูต้องโดนตลอด ดอก โอ้ย จะต้องมาติดไงกับอะไรแบบนี้ไม่ได้ปะ สวัสดีค่ะแพม มีอะไรติดอยู่บนหน้าฉันเหรอคะ ตาย ถอยไปนะ ฉัน ทำแพม หักไปแล้ว ฉันอาจจะใช้สถานการณ์นี้ในการเอากุญแจจากกุญแจค่ะ อเล็กซิส สวัสดีค่ะ อเล็กซิส อเล็กซิส แพมทำตัวแปลกๆน่ะ แพมทำตัวแปลกๆเหรอ หมายความว่ายังไง มันอธิบายยากนะคะ เหมือนเธอจะ พัง <laughs> มันเธอจะพังค่ะ ฉันจะไปเช็คดูนะ คงไม่น่าใช่อะไรซีเรียสซีเรียส ขอบคุณที่บอกนะจ๊ะ เราก็ทิ้งเสื้อไว้ให้กูไง <laughs> อ้าว เจอเลย รูปอ๋อ โอเค แล้วก็รูปซ้าย อ๋อ เอาแล้วซ้ายลง แพมพังไปแล้ว แพมหายไปเลย ช่วยด้วย แพมหายไปเลยค่ะ ค่ะ แพมหายไปเลย อีแพมน่ากลัวมาก อีแพมน่ากลัวมาก ฉันไม่ควรยุ่งเกี่ยว นี่ห้องตัวเองเขาทำไม เอาลองไข่ได้ไหม เฮียเพลงจะอีฟเฉยเลย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันจะเปิดห้องคนอื่นได้หมดแล้วนะ เฮ้ว่าแต่นี่บนโต๊ะคืออะไรกันนะ จ้างงานพนักงานเหรอ นี่มันอันเดียวกับที่ฉันเห็นในหนังสือพิมพ์ก่อนนี่ แต่นี่มัน นี่ด้วย เหมือนกันหมดเลยอ่ะ แต่แค่ คนละวันกัน เฮ้วันต่อมา พรุ่งนี้เหรอ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันคงต้องถูกกำจัด ก่อนจนถึงพรุ่งนี้แน่ๆ หลังจากนั้นอเล็กซิสก็จะประกาศอีกหลังจากที่ฉันหายไป แล้วก็จะล่อมาอีกงั้นเหรอ นี่มันเกินไปแล้ว ฉันต้องหยุดให้เดี๋ยวนี้ <laughs> ลดให้ด้วย อะไรอ่ะ อ๋อ ฉันยังไม่ออกไปจากที่นี่ องุ่นแล้วก็อะไรสักอย่าง แล้วอีกสองอัน กระดาษ อ๋อ อ๋อ ไอพวกรูปภาพใช่ไหม โอเค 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 รับเสียบ รับเสียบ โอเค ยังไม่ไปอีกเหรอ ทำไมเราต้องสะสางเหรอ ยังมีอะไรอีก อ๋อ โครบา โอเค ไผ่ ห้องของรูท เป็นบันทึกของรูท ฉันไม่ได้หางานมาฉันไม่ได้งานมาเป็นเดือนแล้ว ไม่มีใครอยากจะจ้าง ไม่มีใครอยากจะจ้าง นักโทษ อดีตนักโทษที่ ผิวดำหรอกนะ สิ่งที่ฉันทำอ่ะแค่หักแขนไอ้เวรเองอ่ะ เพื่อที่จะหยุดมันจากการข่มขืนผู้หญิงอ่ะ ฉันรู้สึก หมดหวัง มีสาวน้อยคนนึง ไม่ใช่เชิงสาวน้อยดิเป็นผู้หญิงเขาเรียกอะไรอ่ะ มีหญิงคนนึงหญิงคนนึงมาเพื่อหาฉัน เขาถามฉันว่าจะให้เธอให้ฉันไปทำงานที่แมนชั่นของเธอ เธอเป็นผู้ช่วยชีวิต เธอเป็นพระเจ้าของฉัน โอ้โห เป็นความหวังของฉัน ฉันฆ่าคน ฉันแทงเขาด้วยกรรไกรสูตัดกรรไกรตัดหญ้า หลังจากที่ฉันเห็นเขา ทำร้ายเมีย ภรรยาของเขาจนเกือบจะตาย เกรตานะคงจะนอนอยู่บนพื้นแล้วถ้าหากว่าฉันไม่ได้ทำ ตามกฎหมายแล้ว การฆ่า ฆาตกรเนี่ยก็จะต้องถูกแขวนคอ ไม่มีใครคงจะเชื่อฉันหรอกถ้าฉันพูดความจริงถึงฉันจะพูดความจริงไป ฉันว่าชีวิตฉันคงจบแค่นี้แหละ ฉันฝังศพในสวน และเลดี้เจนก็บอกฉันว่า เธอน่ะฆ่าปีศาจ มันไม่ใช่ความผิดร้ายแรงหรอกนะ แล้วเธอก็ขำออกมา ฉันจะปลูกต้นไม้วันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ ต้นใหญ่ๆ แล้วก็แข็งแกร่ง โอเค โอเค เหมือนกำลังย้อน อดีตของแต่ละคน ห้องของแพมและโคลิน ผู้คนน่ะเรียกฉันว่าเด็กกำพร้า เด็กกำพร้าคืออะไรเหรอ กลิ่นเป็นยังไงอ่ะ แล้วทำไมเขาถึงพูดว่าฉันกลิ่นเหมือนกับมันล่ะ แม่ของฉันตายไปหลังจากให้กำเนิดฉัน พ่อของฉันก็วิ่งหนีไปหลังจากที่เขารู้ว่าฉันอยู่ในท้อง ฉันคิดว่าฉันรู้แล้ว ฉันก็เดาว่า กำพร้าน่าจะหมายถึงโดดเดี่ยว เลดี้เจนให้ครอบครัวกับฉัน มีเกรตา มีแพม มีรูท แล้วก็อเล็กซิส เป็นของขวัญที่ดีที่สุด วันที่ดีที่สุด ฉันรักพวกเขามากเลย เราจะได้อยู่กันตลอดไป พี่สาวที่อายุเยอะที่สุดของฉันหายตัวไป พ่อของฉันตบหน้าฉันหลังจากที่ฉันถามเขาว่าเธอหายไปไหน ฉันเป็นห่วง เธอไปไหนกัน พี่สาวของฉันหายไปหมดเลย พ่อบอกฉันว่าฉันเป็นรายต่อไป เขาบอกว่า เขาคาดหวังว่าจะได้ราคาที่ดีที่สุด เพราะว่าฉันเป็นคนที่สวยที่สุด ฉันขอร้องว่าไม่ให้ขายฉัน แล้วเขาก็ตบฉันอีกรอบหนึ่ง เขาบอกว่าถ้าหากว่าหน้าฉันมีรอยแล้วก็ มูลค่าก็จะตกลง ถ้างั้นเขาก็จะขายอวัยวะของฉันแทน แล้วความสวยมันเท่าไหร่กันแน่ โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ยมันย้อนเรื่องอะ ความสวยของฉันมันราคาเท่าไหร่กันแน่หรอ แล้วปอดของฉันมันราคาเท่าไหร่ล่ะ แล้วชีวิตฉันมันราคาเท่าไหร่ โอ้ขอร้อง ให้ฉันมีชีวิตต่อเถอะ มีผู้หญิงที่รวยคนหนึ่งพาฉันมาแล้วก็ปล่อยฉันเป็นอิสระ เธอถามฉันว่าฉันอยากได้อะไร ฉันก็เลยบอกว่าฉันอยากให้พ่อของฉันตาย เธอก็เลยจ้างชายคนหนึ่งเพื่อฆ่าพ่อของฉัน แล้วก็นำหัวใจมาให้ฉัน พ่อฉันถูก พ่อฉันพูดถูก เงินนี่มันดีจริงๆ ฉันหวังว่าฉันจะชดใช้ ความใจดีของเลดี้เจนก่อนที่ฉันจะตาย อ๋อ นี่ห้อง ไปห้องเกรตา สามีของฉันกลับมาอีกแล้ว เป็นเวลาหลายเดือนหลังจากที่เขาพูดออกไปโดยที่ไม่พูดอะไรทั้งสิ้น ฉันหวังว่า เขาจะไม่ให้เลดี้เจน เขาจะ เขาทำห้องฉันรกอีกแล้ว แล้วเขาก็ถามฉันว่าฉันเก็บเงินไว้ที่ไหน หลังจากที่ฉันไล่เขาออกไป หลังจากที่ฉันไล่ให้เขาออกไป เขาก็ต่อยฉัน แล้วฉันก็สลบหมดสติไปหลังจากที่เขาเริ่มที่จะทำร้ายฉัน สิ่งที่ฉันเห็นก็คือ สิ่งที่ฉันเห็นหลังจากที่ฉันตื่นก็คือรูทนั้นเต็มไปด้วยเลือด สามีของฉันนอนอยู่ที่พื้น โดนแทงด้วยกรรไกรของกรรไกรตัดหญ้า ห้องนี้มันเต็มไปด้วยห้องนี้มันเลอะเทอะไปหมด ฉันควรจะขอโทษแพม ตำรวจก็มา ฉันบอกเขาพวกเขาว่าสามีของฉันหายไปเมื่อเป็นเดือนแล้ว เลดี้เจนน่ะก็ช่วยเป็นพยานให้กับเรื่องนี้ ฉันควรจะไปรดน้ำต้นไม้กับรูทวันนี้นะ โอเค แล้วว่าเราควรพักก่อน พักก่อนเกียม live stream เกียม live stream เค ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวจบไปเพียงแค่นี้ก่อนทุกคน วันนี้ไม่ไหวจริงๆเราอัดมาตั้งแต่กี่โมงแล้ววะ ตั้งแต่แบบ 8-9 โมงแล้วมั้งตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้ว ยังไม่ได้นอนเลยทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่ ใน live stream นะครับผม ก็ใครที่มาทัน ก็โชคดีด้วยยินดีนะครับผม โชคดีด้วย คุณทันนะครับผม ส่วนคนที่มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไปเจอกันนะครับผม บ๊ายบายทุกคน